การแข่งขันทำเค้กคริสต์มาส ตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนการตกแต่งเท่านั้น โคมัสึ จะสร้างฉากฟินแลนด์ยามค่ำคืนโดยใช้มิลฟิลเป็นฐาน และเราก็เริ่มเห็นภาพแล้ว ผลงานของโคมัสึในชื่อว่า Fantastic Finland เป็นฉากน่ารักน่ารักในฟินแลนด์ที่เหล่าซานต้ากำลังมาชุมนุมกันในวันคริสต์มาส เด็กๆจากทั่วโลกกำลังรอคอยซานตาคลอสเหล่านี้ ที่จะเดินทางมามอบของขวัญให้กับพวกเขาปีละครั้ง สิ่งที่ซ่อนอยู่ในลูกโลกก็คือ ชีสโรลเค้กสอดไส้เนื้อมะม่วงสุกยังจุใจ ให้ทุกคนได้รับประทานกันอย่างเต็มที่ และด้านล่างก็คือมิลฟิลกรอบๆที่อัดแน่นไปด้วยสตรอเบอรี่ Summer Princess ที่แสนหอมหวานรอให้ทุกคนมาลิ้มลองกัน และที่อยู่บนหอคอยสูงเสียดฟ้าก็คือ เหล่าซานตาคลอสของฟินแลนด์นั่นเอง อยากให้ทุกๆคนมีความสุข ด้วยความปรารถนาดีที่มีต่อทุกคนในโลกนี้ เหล่าซานต้าจึงออกเดินทางพร้อมกับฝูงกวางเรนเดียร์ เป็นเค้กคริสต์มาสที่สวยงามและอลังการ และก็เต็มไปด้วยแฟนตาซีจริงๆ ส่วนทางด้านแชมเปี้ยนโยชิดะตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเช่นเดียวกัน ฉากคริสต์มาสในกรุงปารีสของเขาจะสวยงามและยิ่งใหญ่ตระการตาแค่ไหนต้องรอดูกันต่อไป ผลงานของโยชิดะในชื่อว่าโนเอลลูชอาปารี หอไอเฟลที่ถูกประดับประดาด้วยแสงไฟในคืนคริสต์มาส ที่นั่นเต็มไปด้วยผู้คนที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม และเหตุผลก็คือภายในหอไอเฟล คือ shortcake สีสันน่ารับประทานอัดแน่นไปด้วยสตรอเบอรี่เบนิฮอปเปะ และด้านล่างหอไอเฟลก็มีอีกหนึ่งความอร่อยซ่อนอยู่ เป็นช็อกโกแลตมูสและสตรอเบอรี่กับบลูเล่รสชาเอิร์ลเกรย์ หอไอเฟลที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ในกรุงปารีส ทำให้เขานึกถึงความมุ่งมั่นสมัยที่ไปเรียนทำขนมอยู่ที่นั่น เป็นผลงานสุดอลังการที่โดดเด่นสะดุดตาเป็นที่สุดในวันนี้ นี่ก็คือผลงานของ คุณโยชิดะในชื่อว่าโนเอลลุสอาปารี
ถึงการตัดสินแล้วล่ะครับ
เย่ โต๊ะจีน
ผู้ตัดสินคือสุภาพสตรีห้าสิบท่าน จะตัดสินด้วยรสชาติและความสวยงามชอบของใครก็ให้คะแนนคนนั้น
เอาเลยน้องสมายเลือกเลย
ใครได้คะแนนมากกว่าจะได้เป็นแชมเปี้ยนไปเลย
stop ว่าไง stop เดี๋ยวโหวตให้ ไงจ๊ะ ไงจ๊ะ
อร่อยมาก อืมอร่อยจริงเลย
ส่วนตัวเราชอบเค้กอะไรมากกว่ากันครับช่วยบอกหน่อยนะครับอาจารย์ครับ
ของแชมเปี้ยนนะคะมีความหวานกำลังดีเลยนะคะ และสตรอเบอรี่เนี่ยก็กรอบดีอีกด้วยค่ะ รสชาติกำลังดีเลยจริงๆค่ะ
ฉันชอบเค้กของผู้ท้าชิงนะคะเขาใช้เนื้อมะม่วงสุกซ่อนอยู่ในเนื้อเค้กเป็นอีกรสชาติที่แปลกดีนะคะฉันว่าเขามีความสามารถมาก
ผมจะประกาศผลการตัดสินแล้วล่ะครับ เริ่มจากความสวยงามก่อนนะครับ เชิญครับ แชมเปี้ยนยี่สิบห้าผู้ท้าชิงยี่สิบห้าคะแนนเท่ากันครับ ความสวยงามเท่ากันเหลือเชื่อจริงๆต้องมาลุ้นกันนะครับ แล้วมาถึงคะแนนความอร่อยกันแล้วนะครับท่านผู้ชม มาดูกันเลยนะครับ ยกมือเลย
เป็นกรรมการมวยเนี่ย
ยอดเยี่ยมมากครับ ตอนนี้ก็จับมือแสดงความยินดีกันหน่อยนะครับแบบลูกผู้ชายครับ ไม่มีอาฆาตกันนะครับ
ยินดีด้วย
แล้วก็มาแข่งกันใหม่นะครับ สุดยอดมากเลยครับ ล้มแชมป์ไม่สำเร็จใช่ไหมเนี่ย
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ ไม่เป็นไรแล้วครับ
คือผมเน้นรสชาติของเค้กเป็นหลัก แล้วก็เป็นที่ถูกใจของทุกๆคน รู้สึกดีใจมาก
การแข่งขันพ่อครัวเค้กแชมเปี้ยนคือคุณโยชิดะโมริฮิเดะยินดีด้วยครับรับไป
สุดยอดพาทิซิเย่แห่งยุค ที่คว้าแชมป์ไปครองได้อีกหนึ่งสมัยก็คือ โยชิดะโมริฮิเดะผู้นี้นี่เอง